สวัสดีครับแบงค์สไตล์สวนผักตีนบ้านธนาคารผักสดนะครับ EP นี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาพบกับ ต้นถั่วครับต้นถั่ว แต่จะคุยถึงเรื่องของปุ๋ยครับปุ๋ยหมักอินทรีย์ชีวภาพ แต่ก่อนนี้ผมปลูก แตงครับแตงกวา นะครับ แตงกวาแตงล้านนะครับก็ ลักษณะต้นนะครับความสมบูรณ์ของต้นก็จะมีไม่มากนะครับเพราะว่า ดิน ที่แห่งนี้เป็น เหมือนกับเป็นดินใหม่ครับที่ทำการเพาะปลูกเป็น พืชผักสวนครัวนะครับแต่ก่อนทำเป็นนาข้าว ดินก็จะเป็น ดินทรายครับ ดินทรายปนหินนะครับ อินทรีย์วัตถุในดินก็ไม่มีนะครับ มีก็มีไม่มากนะครับ แต่ก่อนผมปลูกแตงนะครับต้นแตงก็ความอุดมสมบูรณ์ของต้นแตงนะครับความ โตนะครับก็ ไม่ถึงครับไม่ถึงครึ่งเชือกนี้นะครับ ผมก็ทำการขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับเป็นขี้หมู ครับขี้หมูกับขี้วัวแล้วก็ปลูกแตงเลยนะครับ ก็ ไม่งามครับไม่งาม ปลูกแล้วไม่งามนะครับ ก็หลังจากที่เก็บแตงออกนะครับ มันก็ให้ลูกไม่เยอะ ต้นไม่โต แสดงอาการขาดธาตุอาหารนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมหันมาปลูกถั่วนะครับลงไปที่หลุมเดิมนะครับก็ใช้ระยะเวลา หลังจากที่ปลูกแตงก็ได้2 อาทิตย์นะครับ2 อาทิตย์ ครับ ถั่วก็โตแล้วก็ใบเขียวงามมากนะครับ ก็ ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้น ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นนะครับ แต่ ปุ๋ยเดิมนะครับ ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพตัวเดิมนะครับที่ อยู่ในก้นหลุมเดิมของแตงนะครับหลังจากเก็บแตงแล้วผมก็ปลูกถั่วลงไปเลยนะครับ ก็ เห็นได้ว่าถั่วใบเขียว ใบใหญ่นะครับแล้วก็ใบงามมากนะครับ ก็จะ มาพูดถึงเรื่องของอินทรีย์วัตถุนะครับปุ๋ยอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินนะครับ ก็ เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าถ้าใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปนะครับหรือมูลสัตว์หรือมูลอะไรต่างๆนะครับเข้าไป มันจะไม่ให้ ผลทันทีนะครับ พืชจะไม่สามารถนำไปใช้ได้เลยในทันทีนะครับต้องรอการย่อยสลายตัวที่สมบูรณ์ก่อน หมายถึงว่า ปุ๋ยที่อยู่ในดินนะครับมันต้องทำการปรุงนะครับปรุงแล้วก็ปรับเปลี่ยนสภาพตัวเองนะครับ ให้พร้อมที่จะ ให้พืชนำไปใช้ได้นะครับถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็เราเอามาใส่ปุ๊บ พืชก็สามารถ นำไปใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นปุ๋ยพวก อินทรีย์ชีวภาพมันไม่สามารถนำไปใช้ได้เลยมันต้องรออย่างต่ำประมาณ 45-50 วันนะครับ หลังจากที่เรารองก้นหลุมไปแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นปุ๋ย ชีวภาพที่เราซื้อจากร้านนะครับ ไอ้พวกนั้นมันจะ เป็นปุ๋ยที่ย่อยสลายตัวที่สมบูรณ์นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ พืชสามารถนำไปใช้ได้เลยแต่ถ้าเรานำมาลองก้นหลุมเนี่ย ปุ๋ยขี้วัวเราตักออกจากคอกนะครับ ขี้ไก่ขี้ไรต่างๆนะครับเรามาลองก้นหลุมนะครับ พืชก็จะไม่โตนะครับ ไม่โตไม่งามนะครับสาเหตุนะครับก็ เนื่องจากนะครับจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะครับ มันจะทำการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยมูลคอกที่อยู่ในดินนะครับ มันก็จะดูดธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ย มูลสัตว์ ดูดธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะครับบริเวณใกล้เคียงนะครับเพื่อมาใช้เป็นพลังงานของมันนะครับ เพื่อจะทำการย่อยสลายตัวนะครับของอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยคอกที่เรารองก้นหลุมนั่นเองนะครับ มันก็เลย ทำให้พืชไม่งามเนื่องจากว่าถ้า อาหารในดินนะครับไม่เพียงพอสำหรับอินทรีย์วัตถุ ไม่เพียงพอสำหรับจุลินทรีย์ที่ทำการย่อยสลายนะครับมันก็จะเกิดการแย่งอาหารกันกับพืชนะครับ ทำให้พืชต้นแคะแกนใบเหลืองไม่โตนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ หลังจาก 45 วันนะครับเราจะเห็นว่าต้นพืชจะเริ่มขยับตัวนะครับเริ่มเติบโต ใบเริ่มใหญ่เริ่มเขียวขึ้นเนื่องจาก สาเหตุก็มาเนื่องจากหลังจากที่จุลินทรีย์นะครับมันทำการย่อยสลายตัวของอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินแล้วเสร็จแล้วนะครับมันก็จะทำการ ปล่อยนะครับธาตุอาหารนะครับออกมา เพื่อที่จะ ให้ต้นพืช ได้นำไปใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ข้อดีของ อินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินนะครับคือสามารถ อยู่ได้นานนะครับ ให้พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้นานและไม่เป็นพิษนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับสำหรับถ้าเราจะรองก้นหลุมลงไปเลยนะครับมูลเป็ด มูลไก่มูลโคมูล สุกรมูลอะไรต่างๆนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรที่จะทำการหมักนะครับ ให้มันย่อยสลายตัวให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับภายใน45 นาที45 วันนะครับ หรือ2 เดือนนะครับ หรือว่าเราจะทำการขุดหลุม นะครับ แล้วก็ทำ ใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ กบลงไปก่อนนะครับ รออีกสัก 2 เดือน 45 วันเราค่อยปลูกนะครับ มันจะทำให้พืชโตเร็วนะครับ ไม่แค่แกลนนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็สามารถใส่ปุ๋ยนะครับ มูลสัตว์ลงไปรองก้นหลุมนะครับ แล้วก็ทำการ ใส่ปุ๋ย 4600 นะครับยูเรียไนโตรเจนลงไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นอาหาร ของจุลินทรีย์นะครับ มันจะได้แบบ ช่วย ให้จุลินทรีย์ นะครับ มีธาตุอาหารที่เพียงพอแล้วก็ไม่มาแย่งกับต้นพืชของเรานั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็ขอ จบ คลิปการนำเสนอ นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ท่านผู้ชม ที่ชอบ นะครับ หรือว่ามีคำแนะนำใดๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ ให้ผมได้นะครับ ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แบงค์สไตล์สวนผักตีนบ้านธนาคารผักสดไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ